สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไสว channel ครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม พอไว้ช่องไสว channel แล้วก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอไว้นะครับเด้อ คือ อืมมี สายลับ ส่งเข้ามาให้นะครับเนาะรับจาก วัดป่าสว่างธรรมบันดาลเพิ่น ส่งมาให้โดยที่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ สิให้มี โชคลาภกันทุกคนเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลย อ่ามื้อนี้คือเป็นมื้อ โค้งสุดท้ายนะครับเนาะบ่มีคนไปสัมภาษณ์เพิ่น อ่าเพิ่นคือว่าเพิ่นบ่รับนะครับผมว่าง่ายว่า เพิ่นบ่รับ บ่รับแขกรับหยังเพิ่นก็เลยส่งตรงมาให้ทาง ไลน์ อ่าเป็นลายเซ็นโชคลาภของเพิ่นเนาะครับเนาะ ให้เฮาให้เฮาไปใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ เดี๋ยว <coughs> พอไอ้สิ อ่าเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เนาะครับเนาะอ่าเป็นเว้าสู่กันฟังอ่าคลิปนี้เป็นลายเส้นของปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าเป็นชื่อว่าสำนักสงฆ์ อ่า อำไพวันนะครับที่เพิ่นมีชื่อเสียงดังก้องนะครับเนาะ ก็ สิได้ อ่าลงคลิปให้เป็นสั้นๆบ่ยาวครับบ่ยาว เพราะว่า เพิ่นส่งมาให้แล้วก็เฮาก็ต้องลงให้เพิ่นว่าเพิ่นสิอ่า เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางคือมันโค้งสุดท้ายแล้วให้เอาเฮาเอาไปพิจารณานะครับเด้อเบิ่งใส่วิจารณญาณการรับชมเพราะไว้กตีบ่ออกหรอกครับว่าเป็น เป็นคลิป เป็นไอ้ อ่าตัวหนังสือเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะก็ให้เฮาเบิ่งพิจารณาเอานะครับเด้อ เพราะว่า มันเป็นลายเส้นนะครับเพิ่นว่าลายเส้นอ่าบันดาลโชคนะครับเนาะลายเส้นของสิเป็นจังซั่นมาตลอดนะครับเด้อลายเส้นของอ่าสำนักสงฆ์วัดป่าอำไพวันนะครับ หรือว่าปู่ฤาษีเพิ่นเอิ้นเพิ่นเพิ่นให้เอิ้นว่าเพิ่นว่าเป็นปู่ฤาษีนะครับเนาะอันนี้เฮาก็ได้ ก็สิได้ เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งสั้นๆจัก สี่นาทีห้านาทีครับ ก็สิบ่บ่ได้บรรยายเพราะไว้สิบ่ได้ลงเป็นตัวเลขให้เบิ่งเอาเด้อให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งคลิปเอาสิเฮ็ดเป็นคลิปนิ่งแล้วก็ให้ไปตีเอาเด้อครับเด้อตัวใดก็แล้วแต่โชคไผวาสนามันเนาะเพราะว่าโชคไผวาสนาวาสนาคนมันบ่คือกันครับต่างคนต่าง อ่า วาสนา ทำบุญมาบ่เท่ากันนะครับเนาะผู้มักก็อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คันมักก็ตามบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เฮ็ดลงไปนี่ก็บ่ได้บังคับให้ผู้ใดเชื่อ แต่ว่าก็อยากให้มีโชคลาภทุกคน ก็ผิดพลาดประการใดก็พอไว้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเนาะอันนี้เพิ่นส่งมาให้เฮาก็ต้องส่งให้เพิ่น ต่อเฮ็ดคลิปลงไปนะครับเนาะเป็นคลิปที่เฮา อ่าได้เว้าอันบ่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่รับแขกบ่รับหยังนะครับเนาะ เป็นเพิ่นบ่รับแขกเพิ่นก็สิส่งมาให้ทางนี้ครับพอไว้ก็ เลย อ่าได้ มาจากอ่า สายนะครับสายเพิ่นนั่นแหละเอาง่ายว่าสายตรงจากเพิ่นนั่นแหละส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับลูกศิษย์ ลูกหาเพราะว่าเพิ่นก็ เมตตาสงสาร อ่าช่องใดที่บ่ทันได้เกิดนะครับเนาะเกิดบ่ทันได้ได้ยังค้าน ทางที่เทียอยู่อะไรไว้ล้มลุกคลุกคลานอยู่บ่ตามความจริงเนาะ เพิ่นก็อยากให้เกิดได้เพิ่นก็เลยอยากให้ดังปังดังอยากให้มีคนติดตามหลายๆนะครับอันนี้ก็ เป็นความคิดของเพิ่นเพิ่นก็มีความเมตตานะครับว่าถึงเพิ่นที่เป็น ผู้ทรงศีลเพิ่นก็มีความเมตตากับ ญาติโยมทุกคนเพิ่นก็เลยส่งคลิปมาให้ให้ออกคลิปให้เนาะครับเนาะ เป็น ลายเส้นนะครับเด้อลายเส้นของวัดป่าอำไพวันหรือวัดสว่างธรรมบันดาลนะครับเนาะ อัน อยู่บ้านไหนเราพอไว้ก็จำซื้อบ้านบ่ได้ครับ <laughs> ไปหาเพิ่นสองเที่ยก็เบิ่งซื้อบ้านอยู่ยังลืมซื้อบ้านเอาเอาแต่ซื้อวัดก็พอแล้วเนาะมันสิวัดหยังก็อ่า สว่างธรรมบันดาลแล้วก็ฮู้ฮู้กันเบิดแล้วครับเนาะเพราะว่าวัดเพิ่นเป็นวัดดังครับ ดังไป หลายครับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายนะครับเนาะเพิ่นก็ เคย ออกคลิปออกหยังแล้วเพิ่นก็บอกว่าเปิดหน้าเลยบ่ต้องย้านเพราะว่าเพิ่นสอนไปทางธรรมนะครับเนาะเพิ่นบ่ได้ สอนไปทางที่ผิดเพิ่นสอนไปทางที่ถูกครับเอา บัดนี้พอไว้ก็สิให้เบิ่งคลิปเด้อครับเด้อ เบิ่งคลิปยาวๆไปแล้วก็ ก็สิเฮ็ดเป็นตัวเลขให้ดอกครับแต่ว่าคันคันแม่นคือมักคือพอไว้ก็เอาไปลงทุนเบิ่งครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมอันนี้คือเป็นแนวทางซื่อครับ เป็นแนวทางซื่อๆนะครับเนาะ ในการ ลงเอ่อ เสี่ยงดวงซื้อหวยรัฐบาลคือลอตเตอรี่นะครับเอาง่ายๆเอาบัดนี้เราก็เข้าสู่โหมด อ่า ลายเส้นครับมาตามไปครับเดี๋ยวพอไว้เสียดไว้ให้นะครับเด้อ ครับไอ้ที่เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะก็เป็นอ่าสามตัวก็เป็นศูนย์ ห้าเก้านะครับเด้ออ่าเลขล่างสองตัวก็เป็นหนึ่งเก้าซึ่งก็ตรงกับความฝันของพ่อไหวนะครับเนาะที่พ่อไหวได้ลงคลิปไปเมื่อตอนเช้านี่ครับอ่าที่พ่อไหวฝันว่าเอ่อมีคนมาคุยกัน อยู่ข้างๆว่าเอ่อเลขออกแล้วว่าซั่นเลขละออกแล้วนั้นเป็นเลขล่างเด้ว่าซั่นว่าออก ออกมานี่มันสองตัวเลขล่างเด้อว่าซั่นตัวใดแล้วว่าซั่นพ่อไหว ฟังอยู่เนาะเขาก็เว้ากันว่าสิบเก้าว่าซั่นว่าสิบเก้าตัวเดียวนะครับเด้อสิบเก้าล่างว่าซั่นว่าบอกแล้วเลขว่าซั่นสิบเก้าล่าง ซึ่งก็ตรงกับความฝันของพ่อไหวนะครับเนาะอันนี้ก็พอเราความฝันให้ฟังนะครับอันเป็นเลขที่ ลายเส้นจากสำนักสงฆ์อำไพวันนะครับเด้อ สำนักสงฆ์อำไพวันหรือว่าวัดป่า ธรรมบันดาลนะครับเนาะอันนี้ก็อยู่ ตำบลข้อไตอำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครมันมันอำเภอสว่างคืออำเภอทงฝนนะพ่อไหวก็จำบ่ได้เนาะ เป็นว่าตำบลข้อไตกันแล้วกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ส่งมาให้พ่อไหวก็ได้เอา มาเป็นสะพานบุญส่งต่อให้ครับ เอฟ ซี ของพ่อไหวต่างๆนะครับเด้อกันเข้ามาแล้วคันมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไหวนะครับอย่าลืมนะครับข้อสำคัญที่สุดคือเอาผมนิ้วมือน้อยๆจิบลงไปมองยกหัวผมมือขึ้นนะครับ พอสิได้มีกำลังใจสู่ต่อไปเนาะครับเนาะ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ต่างๆนะครับเด้อท่าน โชคมาวาสนามีก็ติดต่อมาหาแอดก็ได้ครับแอดสี อยากทำบุญอีหยังอยากให้แอดไปทำบุญหรือว่าอยาก ส่งตรงไปหาเพิ่นครับ เพราะว่า ไสว channel นี่ก็ยังบ่ทันได้มีหมายเลข บัญชีของเพิ่นครับก็เลยคัน เอฟ ซี ของไสว channel สิ อยากทำบุญนะครับเนาะคันเป็นวาสนามีนะครับเนาะบ่ครับหมู่คาดวาสนามีก็แอดเขาเขา เขามาหาแอดนะครับเด้อแอดสิ ไปทำให้เฮ็ดให้ทุกอันทุกอย่างนะครับ บ่บ่ให้ยากครับเนาะสิได้ไปถวายถ้าไปยังให้นะครับเนาะคันถวายแล้วเฮาไม่ต้องมีคำกล่าวคำถวายถ้าค่อยสิมีอานิสงส์อันที่แท้จริงถ้าเฮาไปถวายแล้วเอาคือเอาไปให้เอาเงินวางไว้ซื่อๆหั่นก็ซ้ำว่าบ่มีประโยชน์หยังเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อ แอดก็ให้โชคลาภทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ